สวัสดีครับ วันนี้ก็ ผมก็จะมาแต่งภาพรับปริญญาอีกสักภาพหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นภาพนี้ อันนี้เป็นไฟล์ JPEG นะฮะ โอเค เรา เปิดไฟล์ raw ขึ้นมา setting ของภาพนี้อยู่ที่ f8 speed 200 นะฮะ แล้วก็ ISO 200 ใช้เลนส์ kit 18-5 นะฮะ ถ่ายที่ 20 โอเค มาเริ่มกันเลย ผม auto นี่ถ้าจะไม่ได้ช่วยอะไร <laughs> โอเค มาค่อยๆปรับกันแล้วกันนะฮะ contrast นิดนึง ลดไฮไลท์ลงนะฮะ ภาพสไตล์ชัดลึก ควรจะลดไฮไลท์ลงให้หมด ให้มันเห็นรายละเอียดให้มากที่สุดนะฮะ ไว้ แทบจะไม่ช่วยอะไรนะ ไว้ 20 black โอเค white balance แล้วก็ลองเลื่อนดู ประมาณนี้ ต่อไป curve นะฮะ ผมจะดึงส่วนช่องที่3นะมา ดู curve กันก่อนนิดนึงนะฮะ curve จะแบ่งเป็น4ส่วน มันจะไล่ตั้งช่องแรกล่างสุดช่องแรกเนี่ย มันจะไล่เป็นสีดำเดี๋ยวผมแยก ถ้าผมดึงตรงนี้ลงเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนในส่วนของสีดำ ลองสังเกตดูชุดนะฮะ แล้วช่องต่อไปเนี่ย มันก็จะ ดำน้อยลงนิดนึง แล้วก็ค่อยๆไปสว่าง แล้วก็สว่างมากนะฮะ โอเค ก็ ส่วนใหญ่ curve ที่ผมจะใช้ก็ประมาณนี้ ดึงช่องที่3ขึ้นมานิดนึง แล้วก็ กดลงประมาณนี้ ต่อไป ในส่วนของ noise นี่ คงไม่จำเป็นต้องลดนะครับ เพราะ ถ่ายตอนกลางวันแล้ว ISO 200 คงก็ไม่ต้องลดมัน ส่วนที่ ไม่ควรลืมก็คือ ตัว Lens Correction เนี่ย แก้ไขมันซะ อย่างที่ผมเคยบอกไป ตั้งแต่คลิปที่แล้วเนี่ย ก็คือ ไอ้ตรงเนี้ยไอ้เลนคิดเนี่ยมันจะป่องอยู่ตรงกลาง ภาพนี้จะเห็นได้ชัดนะ ลองสังเกตตรงที่หน้าบัณฑิต น่าจะ บวมๆขึ้นมานิดหนึ่ง โอเค แก้ไข ต่อมานะ ก็แก้ไขสี ผมจะดันสีให้มันสดขึ้นแล้วกัน ลองสังเกตตรงนี้นะฮะ พอผมดันขึ้นปุ๊บ ตรงยอด ตรงเนี้ย มันจะเป็นส่วนของสีที่มันตัดกัน มันจะเป็นหยักๆหยักๆเนี่ย สีขาวๆเนี่ย ดูดีๆนะฮะ เพิ่มให้มันพอเห็นสีนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปดันต่อใน Photoshop กันก็ได้นะฮะ ถ้าในนี้มันยังไม่พอใจ แต่เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนสีฟ้าใหม่อยู่ดี ดันสีส้มขึ้น สีส้มในนี้ สีส้มใน Camera Raw นะครับ ก็จะไปติดหน้าของบัณฑิตด้วยนะ ซึ่ง ไม่ดี ลด เรา เอาไว้นิดเดียวแล้วกัน โอเค สีฟ้า โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่า ในนี้เนี่ยจะแก้ไขสียากไปหน่อย ก็ไปต่อกันใน Photoshop กดตรงนี้นะ selected file ไอ้ selected color เนี่ย มา โอเค มาเริ่มกันที่สีฟ้าก่อนนะ สีฟ้าก็ ครับ อ้าว สังเกตดีๆนะ สีฟ้า จะมีส่วนของเมฆกับชุดคุยเนี่ย โอเค ก็ค่อยๆปรับ สีที่ ตัวเองชอบ สีที่มันใช่ที่สุดนะ ผมต้องการปรับให้สีฟ้ามัน เป็นฟ้าที่แบบ ติดเขียวนิดนึง ประมาณนี้ เป็นฟ้าที่ติดเขียว โอเค อันนี้ก็คือ สีฟ้า แยก layer เป็นสีฟ้านะ ทำการ Mark Layer ไว้นะ เพราะว่า ถ้าไม่ Mark เนี่ย มันก็จะไปติดเสื้อติดอะไรไปเรื่อยนะ ก็เราต้องการแค่ช่องท้องฟ้า แล้วก็ ลบส่วนที่ เราไม่ต้องการออกไป โอเค ผม ทำให้มันเข้มขึ้นโดยการใช้ curve แล้วก็ดึงลงข้างล่างเนี่ย แล้วก็ เหมือนเดิมนะ ก็ มาร์กส่วนที่เราต้องการจะใช้มัน ผมก็จะมาร์กส่วนเฉพาะส่วนของท้องฟ้านะ ทำไปทีละจุดนะฮะ เราจะทำท้องฟ้าก่อน แล้วก็ไปทำตัววัด ต่อมาค่อย บัณฑิต โอเค ผมชอบประมาณนี้นะ สีฟ้าประมาณนี้ โอเค ก็คือ ผมได้ฟ้าที่ต้องการละ ก็สีประมาณนี้ ต่อมา ขอกูไปก่อนนะ โอเค ต่อมาก็ สีส้ม จากที่ตาเรามองนะ ก็จะเป็น สีส้ม สีเหลือง ก็ค่อยๆเลื่อนๆดู คล้ายๆแอปโทรศัพท์นะ เลื่อนๆ เลื่อนเอาสีที่ต้องการ โอเค ว่าประมาณนี้ แล้วก็เหมือนเดิมนะ ก็ ทำการมาร์ก ในส่วนของที่เราต้องการจะใช้นะ โอเค ถ้าไม่มาร์กเนี่ย สีส้ม พวกเนี้ยมันจะ เข้าไป ในหน้า ของตัวแบบ มันมี สีเขียวนิดนึง สีเขียวตรงขอบขอบ ไปแก้ไขสักนิดนึง แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง <laughs> ก็ ช่างมัน แค่นี้ โอเค ก็ได้ สีวัด แล้วก็สีท้องฟ้าแล้ว ต่อมาก็ ตัวบัณฑิต ตัวบัณฑิตก่อนอื่นเลยซูมเข้ามาปุ๊บ จะเห็นปุ๊บรอยสิวรอยเหงื่อนะ แดดร้อน โอเค ก็ค่อยๆลบลบลบไป ชุดคุยสีดำแบบนี้นะครับ เป็น ชุดคุยที่ถ่ายแล้วรู้สึกว่าถ่ายแล้วสนุก เพราะว่า คุยมันมีน้ำหนักนะครับ เวลาสะบงสะบัดอะไรแบบเนี้ย มันออกมาดีกว่า ชุดคุยบางๆ มาเรามาดูที่หน้า โอเค สีส้มชัวร์ ก็มาปัดสีส้ม ในส่วนของหน้าบัณฑิต ผมจะดันสีส้มขึ้นมันนิดนึง ประมาณนี้ แล้วก็มาร์กไว้ ก็จะมาร์ก เฉพาะข้างหน้า ประมาณนี้ ก็ ดึง curve ขึ้นมาเพื่อให้หน้าขาวขึ้นนะ โอเค ก็มาดูภาพรวม นะ ขาวไปไหม ประมาณนี้ ชุดคุย อันนี้จะไม่เชิงสีดำนะ ผมจะไม่กดมันลง เพราะว่าถ้ากดลงเนี่ยมันจะกลายเป็นสีดำ แล้วก็ คือมันไม่ใช่คุมสีดำ มันเป็นคุมสีเขียว เขาเรียกเขียวอะไร เขียวขี้ม้าหรือไงเนี่ย นี่ก็เลย ไม่กดลง แต่ถ้ากดลงมันก็จะดีนะ <laughs> แต่ไม่กดดีกว่า โอเค ก็ ที่จริงภาพนี้ก็โอเคแล้วนะ แค่นี้ก็รู้สึกว่าเสร็จแล้ว ก็นะ ก็ใส่ขอบดำ สักนิดนึง เพิ่มความสนใจให้ตัวภาพ โอเค ประมาณนี้ เลื่อนจุดตรงกลางมาให้อยู่ที่ กลางตัวแบบ โอเค แล้วก็ ปรับ layer เป็น soft light ประมาณนี้ โอเค ภาพเรียบร้อย ไม่เอาดีกว่า <laughs> โอเค เรียบร้อยฮะ ก็ภาพนี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จดีไหม <laughs> เป็นอย่างเงี้ยแหละฮะ เวลาแต่งภาพ มันจะแบบ มันไม่มีที่สิ้นสุดอะเนาะ ก็จะแต่งไปทีละนิด ทีละนิด แล้วก็เสร็จ ไม่เสร็จ เสร็จ ไม่เสร็จ เสร็จดีไหม แล้วก็ นะ โอเค โอเค สรุปก็ประมาณนี้ แล้วก็มาดู before after แล้วกัน ประมาณ อ่ะ ไม่ใช่สิ อันนี้มันไม่ใช่ before ดิ อันนี้ JPEG นี่ JPEG โชะ โอเค นี่คือ before after ประมาณนี้ โอเค ก็ก่อนจะ อัพภาพขึ้นนะ ก็ทุกครั้ง ใส่โลโก้ของเราซะ โอเค เสร็จนะฮะ เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณที่รับชมนะฮะ แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะ ประมาณ ปลายเดือน เดี๋ยวจะมี ไปเที่ยวสักที่หนึ่งแหละ เป็นคลิป เที่ยวถ่ายรูปสักที่หนึ่ง ก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะฮะ ขอบคุณครับ